ควิดหูจักหมกควิดว่าคล้ายๆบักสัง
ที่ข้างหมูตูมอ่ะ โอเค อ่ามาดูกันครับ
บางเนี้ยก็แม่นบักน้ำเต้าอยู่บ่เนี่ย
แม่น
แม่นละบักน้ำเต้า ทำพ่อไอ้จอยไม่ขี้ข้านนะเดี๋ยวบะหม่องมันเป็นตะนอน โอ้มีครบอันชง ไปไปเด็ดแล้ว มันขาดบ่ได้เด็ดได้หรอมันขาด พูดแล้ว
บอกคล้องนี่เจ
เขาเอิ้นคลองสิบห้า
โอ้
เอ้ยมันปลาขึ้นอยู่นั่นพี่ปลาขึ้นบนอยู่นั่น
นี่ครับของที่เราจะลงกันวันนี้นะครับ โอ้
พูด มองคุณอ่ะ
ขับมาสวยงามครับ
ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าตรงนี้ว่าเป็นหลังบ้านนะครับ เป็นโซนหลังบ้านนะครับ มันจะอยู่ติดกับคลองสิบห้า
โบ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 
ส่วน บ่อตกปลาช่อนจะอยู่ โซนหน้าบ้านนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่า
เอกว่าเอก
ในตัวบ้านเนี่ยจะมีรถเรียงรายอยู่หลายคันนะครับ เป็นรถ
ต้องไปทางนั้น
ทหารที่ปลดประจำการแล้วนะครับ
นาดินคนมาจกอย่างเงี้ย ไม่น่านาดินเขาก็มาจกนี่ไปเพิ่นมาให้เอาปลาคอออกสิ เพิ่นบ่ห่วงบ่ปลาคอ อืมหมอ ถ้าบ่ห่วงปลาคอเขาก็ต้องไปตีปลาคอพุ่นน่ะ
มันสิเป็นหมองตีบ่ล่ะมันสิเป็นแบบไอ้นี่มาก
ดูตีหน้าดินได้เลยครับช่วงนี้
บรรยากาศต้องบอกว่ายอดเลยนะครับตรงนี้ <laughs>
เอามาให้บ่ละเอียนล่ะ
เอามาช็อกโกแลตเหรอ มาหมดเอามาหมด ครับผมเปิดคลิปนะครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงหมายก็คือคลองสิบห้า
กองสิบห้า
ธัญญะ ธัญบุรี นู่นกำลังจะไปทางนู้นหมายอยู่ทางนู้น เอาในบ่อก่อน ตีปลาช่อนก่อนตอนนี้เอาปลาช่อนออกจากบ่อก่อน
ไปนะครับเดี๋ยวไปลุยกันครับผม
เดี๋ยวไปดูหมายข้างหน้ากัน
พร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ บ่อปลา ไม่ทราบว่าเขาเลี้ยงปลาอะไรนะครับตัวนี้พอดีว่ามีปลาช่อนเข้ามากวนปลา มากินปลาเล็กนะครับก็เลย มาจัดการให้นะครับวันนี้ลองเทสดู สามคันครับสามคนไม่รู้จะมีผลงานหรือเปล่าต้องลองดูครับผม เปลี่ยนหมายการตกปลานะครับ พอดีอยู่ ชายฝั่งสมุทรปราการช่วงนี้น้ำจืดเข้าครับปลาไม่ค่อยกินครับปรากฏไม่กินเลย พอดีมีหมายเข้ามา มาเยี่ยมญาติที่ธัญบุรีนะครับคลองสิบห้าก็เลยได้มากับพ่อนะครับ นี่มากันสามคน มากับลุงอีกคนหนึ่งครับ พ่อพ่ออันนี้กระชังเลี้ยงปลาอย่าง
ปลา ดุก
นี่เลี้ยงปลาดุก
อันนี้ปลาดุก
ปลาดุกตรงนี้ก็เป็นปลานิ้นพ่อมันเนาะ
อืม
นิ้นมีปลาช่อน ปลานิ้น ตรงกระชังสีเขียวนี่ เป็นปลาดุกนะ เป็นลูกปลาดุกนะ เป็นปลาดุกเลี้ยงปลาดุกในกระชังนะครับ นี่น่าเป็นไซส์จิ๋วเลยไซส์เล็กน่าจะเป็นอีกไซส์หนึ่ง มีไซส์หนึ่งไซส์สองครับ นี่นะ ดุก โอ้โห อืม ใช่ป่ะ ไม่ใช่
ไม่รู้จะแห้วหรือเปล่านะครับวันนี้ ผมใช้กล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายนะครับ บางจังหวะที่ได้ปลาอาจจะถ่ายไม่ทันนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ตั้งใจมาเที่ยวครับวันนี้มาเยี่ยมญาติกันนะครับ ชิวๆครับผม
ปล่อยมาปล่อยมา
มีตัวนะ เมื่อกี้ฮุบไปสองดอกละ สงสัยต้องเปลี่ยนเบ็ดแล้วเบ็ดไม่คมหรือมั้ง
อ่า เขาบอกว่ามีปลาช่อนมากินปลาน้อยเขา
โอ้น้ำลึกตัวนี้
น้ำลึกมันดึงลึกลงไปเลยตรงนี้
คนตีเนี่ยอย่างนี้เป็น ถึงแล้ว หกสิบห้า
พอโดนตัวไหม
โดน ไปติดครับ
ไม่ติดอ่า เปลี่ยนหมายกันครับ ตอนนี้รู้สึกเหมือนอยู่ในค่ายทหารไงไม่รู้นะครับเนี่ย อ๋อ สงสัยจะปลดประจำการแล้วครับ เป็นรถที่ปลดประจำการแล้วนะครับมาจอดทิ้งไว้ตรงนี้ ยอดเลยอะ แลนเลเวล
แล้วกำลังเสริมแล้วว่ายังไงเปลี่ยน
เดวคุ้มกันปีกด้วยไป
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่
ไปหาดิไป
ยังไปใส่อยู่พระท่านเอาขึ้นมาอยู่
ทางสิบ่ออกมาที่เหลือเว้ย
เป็นยังดอกลูก
ใส่ตู้เย็นเลยก่อนดิ มีดู
แกออกแล้วเว้ย
เอาได้ขึ้น
ไหนขึ้นเนี่ย มามามาเบิ่งเอาไอ้กล่องมาถ่ายเบิ่งเนี่ย
อันนี้ครับไปดับกุ้งครับอันนี้ดักกุ้งนะนี่
รักกุ้งรัก ตัวรักกุ้งรักบ่ได้กุ้งก็ได้
อันนี้ป้าเพิ่น ได้
เจ้าหมกพี่น้องผู้ที่ตายบ่
ปลากดนี่บ้าเนี่ยปลากดหรือปลาขะแยง
ปลากระแยงปลากระแยง
ปลาขะแยง
เจ้าหมกนอกผู้ที่ว่าเฮ้ยเจ้ามาพี่ บ่ขอความ
โอ้
ตกเอาจริงเลย
ตกเบ็ดนี่
ปักปักเบ็ดเล่นบ้าเรื่องเลย
นี่
ปักเบ็ดนั่นดินี่เบ็ด
พวกน่ะใช้ได้
โอ้
เห็นว่าบางอาทิตย์เขาตกไปให้แล้วเนี่ย
ปลาดุกก็มี
มันต้องใส่ฝีมือเขาได้ไหมเนาะ
มันต้องใส่ที่มือเขาเห็นปะ
โอ้ยอันนี้มันปลาแบบจังสีมันต้องเป็นปักเบ็ดจังสีเนี่ย
นะแม่น
เรา
ตรงนี้เป็น
โอ้ยก็นี่แหละนั่งที่เรานี่แหละ
บางคนขี่เรามาเนาะมานั่งกินเราเลยเนาะ บางคนขี่เรามา
เต้าโอ้
นี่เรียกบักน้ำเต้า
นี่นะผม
เฮ้ยบักไอ้บักบักบักเนี้ยก็แม่นบักน้ำเต้าอยู่บ่เนี่ย
มาปลูกนี่แหละ
แม่น
แม่นละ
บักน้ำเต้า
ฟักแฟงบ่แม่นบักต้นเต้ากับฟักแฟงแตงโม
พี่พี่พี่ทั่วป่ะเนี่ย
นะครับเดินชมสวนก่อนนะครับ
ใช่ทั่วดู
เอาไป
เด็ดแล้วมันขาดบ่ได้เด็ดได้หรอมันขาด
กินเลยบ่
นี่ส้มสวน นี่มักบวบเดียม โอ้ยอยู่ดวงมากธรรมชาติเราสิพักมาเนี่ยจ้อยเราสิมาครับ
มันหก มันตัดหญ้า
นี่คือไทยมาสิเอาแค่พ่อแกงเนี่ยล่ะ เอาแค่พ่อแกงก่อนไปต้มไปเขาอ่ะ โอ้มีครบอันโชงเจเอ็มมีเบิด พระคงพระขาไม่ต้องไปหาอย่าง
มีแต่ส้มละ เรา พูดมันให้
ไปเข้าตู้เป็นยำหนุ่มปะ เอาไปนี่ได้อะไรบอก ไปละกู ไปใส่ไป เอาแค่พ่อแกงเนี่ยล่ะเดี๋ยวบัตรไหนจะคอยผ้าเข้ามา อันนี้ ก็บอกมู่
บ่บ่แม่นเด้อนี่อันบักไอ้
แม่น เอายังเหรอ
หยังก็บัก
อันนี้กินได้นี่
ที่ว่าปลูกมะนาวไหม
อันนี้มึงได้หินที่มึงได้ปองมึงได้ปองเหรอ
มันจะกินเหรอ
แม่นบอกมึงได้กิน
บักเดียบักเดียเออบักเดือบักเดือ
โอ้ยมันจะกินอะไร
นี่ นี่ต้นชุดไอ้หยังก่อนนะ
บ่แม่นมึงได้ปอง
ต้นชมพู่ปะเนี่ย
ไม่ใช่
อันนี้ต้นชมพู่ป่ะ
บ่แม่นมังคุด
มังคุด
โอ้มังคุด
อ่า
ต้นมังคุดโอ้โหนี่ครบเลยครับผม อันนี้อย่างนี้
ไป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  นี่มะกรูดมะกรูด
ขูดมะนาว มะพร้าวส้มโอแตงโมโอ้หิว
มะกรูดโอ้โหชมสวนครับวันนี้มาชมสวนก่อนครับ
โอ้ยเอียนขึ้นสิหลายบัด
มีห้องนี่ใส่ตุ่ม โอ้
พูดแล้วเบียร์อยู่คุณเหรอ
เอาเวิร์ดนี่แม่นบ่
อยู่ทางไหนอ๋อนี่ทางห้องกลางไฟ
ป้าไปใส่ก่อยกุ้งน้ำตัว
โบ โบโบ
ป้าไปน้อยนึง
โบโบ
มียางไปเก็บเนี่ย
ก็ได้
ของมันเป็น นี่มะเขือ นี่ดินมะขวิดดิเนี่ย อืม บ่แม่นดินมะเขือหัวจักมะเขือบ่คล้ายๆบักสัง คือข้าวหมูตูมอ่ะ คล้ายๆบักตูมคล้ายๆบักสัง มันมาขอเนี่ย แม่นมะขอได้ อันนั้นอะไรอ่ะ อ่าโอ้คุณทำไมห้องขึ้นเต็มเลยนู่นตรงจากนั้น มันคือสิตีถนัดบ่ต้องไปตีรางเนี่ยเวลาตีเวท นะ แต่ว่ามันจะมี มีกระตุกบ่บ่ อันนี้มีกระตุกบ่ เดี๋ยวกุ้ง
โอเค
มาแต่เอิงยังบ่ได้
ก็ยังว่า ก็ยังมาเข้าหาไปให้เราก็ยังมามาพี่
อยากตกนี่ละ
แคมปิ้ง
เนี่ยเดี๋ยวไป ได้ไหม
เอากระชังมาอย่างดีนะ
เหมือนงู
บรรยากาศร่มรื่นครับ นั่งริมฝั่ง
นอนได้เบิดมือได้อยู่นี่ สัมพ่อยอมไม่กี่ผ่านนะเดียว
นอนได้นี่ ถ้าแกยังสิปลุกอีกแล้วปลุกอยู่หันให้ไอ้ดำมันนอนสั่นให้ข่อยนอน
ฮะ เออสัมสัมพ่อยจอไม่ขี่ข้านนะเดียวบะหม่องมันเป็นตะนอน
ตรงนี้น่ากางเต็นท์นอนแคมปิ้งมากนะครับ บรรยากาศเย็นๆนะนอนโอ้โห นอนตกปลาสบาย ปักเบ็ดเลย เดี๋ยว โอกาสหน้าเดี๋ยวกลับมาแก้ตัวใหม่นะครับบรรยากาศอย่างนี้ ต้องมีเบิ้ลนะผม <laughs> ต้องมีเบิ้ลนะครับ
ป่า ป่านั่งรอเป็นชั่วโมงเลย